ถั่วเหลืองฝักสด เป็นถั่วเหลืองที่เก็บเกี่ยวในระยะที่ฝักเต่งและฝักยังมีสีเขียว อายุการเก็บเกี่ยว 62-75 วัน ขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์ ฤดูการปลูกในฤดูแล้งปลูกช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนถึงกลางเดือนมกราคม ชอบดินมีการระบายน้ำและถ่ายเทอากาศดี โดยวิธีการผลิตมีดังนี้ การเตรียมดิน ไถดินและตากดิน 5-7 วัน ใส่ปุ๋ยคอก 300 กิโลกรัมต่อไร่ แล้วไถพรวนกลบ จากนั้นยกแปลงกว้าง 80-120 เซนติเมตร เว้นร่องกว้าง 30 เซนติเมตร การปลูกใช้เมล็ดพันธุ์ 12-15 กิโลกรัมต่อไร่ ปลูกโดยวิธีหยอดหลุม หลุมละ 3-4 เมล็ด ลึก 2-3 เซนติเมตร ระยะห่าง 20 คูณ 40 เซนติเมตร หลังปลูกควรพ่นด้วยสารป้องกันกำจัดวัชพืชทันที การให้น้ำ ควรให้น้ำในแปลง 1 วันก่อนทำการปลูก โดยปล่อยน้ำเข้าไปตามร่องทิ้งไว้ครึ่งวันแล้วระบายออก และให้น้ำต่อไปเมื่อถั่วอายุ 7-10 วัน หลังจากนั้นการให้น้ำให้ดูความชื้นของดิน การใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมก่อนปลูก สูตร 15-15-15 อัตรา 30 กิโลกรัมต่อไร่ และหลังปลูกประมาณ 50 วัน สูตร 46-0-0 อัตรา 25 กิโลกรัมต่อไร่ โดยโรยข้างแถวและพรวนดินกลบ การกำจัดศัตรูพืช สำรวจโรคและแมลงในแปลงเมื่อมีการเข้าทำลายของโรคและแมลง ให้ป้องกันกำจัดโดยการพ่นสารเคมีอัตราที่ใช้ตามคำแนะนำในฉลาก ควรใช้ก่อนการเก็บเกี่ยว 15-20 วัน เพื่อป้องกันการตกค้างของสารเคมี การเก็บเกี่ยว ควรเก็บเกี่ยวในช่วงที่ฝักเต่งประมาณ 80% ขณะที่ฝักยังมีสีเขียวสด โดยเกี่ยวทั้งต้นแล้วนำไปเด็ดใบและก้านออกให้เหลือเฉพาะต้นและฝัก